ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะไม่คิดว่าบุคคลคนนี้ คนที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในวงการบันเทิง เอ่ยถึงน้องยูกิไหทองคำท่ามกลางสื่อมวลชนมากมายที่กำลังเข้ามาทำข่าวในตอนนั้น พร้อมกับมีอาจารย์ประจักษ์ชัยผู้บริหารค่ายค่ายไหทองคำนะคะพี่น้องคะยืนอยู่ข้างกายและพูดถึงน้องยูกิแบบนี้ เป็นใครยังไงนั้นมือนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นพี่น้องคะมือนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวสาวไออยู่กับบ่าวโจดีไซน์สวัสดีค่ะบ่าวโจ
สวัสดีครับ สวัสดีทางสาวไอช่องมักหมอลำนิวส์นะครับอ่ะยังไงบ้างสาวไอ
อ่า
อ่า
คือล่าสุดใช่ไหมคะบ่าวโจ
ครับ
มันมีกิจกรรมหนึ่งที่บอกได้เลยนะว่าเป็นกิจกรรมสะเทือนวงการบันเทิง
อือหือ
เพราะอะไรรู้ไหม รวบรวมรวบรวมคนในวงการหัวเรือใหญ่หรือหัวหลักใหญ่นะคะ ไปสนับสนุนวงการนางงาม
ครับ
แล้วมีใครหนึ่งเฮียหน่อย
อื
คนในวงการหมอลำ
ม ครับผม
อืมสองนะคะก็คืออาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ
อืม
ทางนี้ก็จะเป็นลูกทุ่งหมอลำอินดี้ใช่ไหมบ่าวโจ
ครับ ครับ
อ่าที่นะคะเป็นที่จับตามองในวันนั้นนั่นก็คืออ่าคุณณวัฒน์
โอ้บอสณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับนั่นก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่า ซี อี โอ หรือเป็นบอสใหญ่ของทางเวทีนางงามระดับโลกนะครับอย่างทาง Miss Grand International นะครับและล่าสุดเนี่ยครับบอสณวัฒน์ก็ได้ถือครองลิขสิทธิ์นะครับอ่าของทาง Miss Universe Thailand มาด้วยพี่น้องครับถือว่าตอนนี้บอสณวัฒน์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการนางงามในเมืองไทยหรือเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการนางงามระดับโลกเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องครับอ่า
อืมอืม
แล้วทีนี้ในงานวันนั้นนะครับเขาจัดงานเหมือนเป็นงานคอนเสิร์ตอยู่ในห้างเซ็นทรัลเนาะเซ็นทรัลอยู่ที่กรุงเทพ
อืม ใช่ครับ
เซ็นทรัลกรุงเทพจันทบุรีศรีราชาโอ้เหมือนเป็น
อืม
on tour อย่างนี้เหรอสาวไอ
ใช่ค่ะเป็นการโปรโมท
อ่าฮะ
อ่าระหว่างเป็นการ contact ระหว่างแบบหมอลำจะเข้ามามีโชว์มีบทบาทในวงการหมอลำไอ้วงการหมอลำเนี่ยจะมามีบทบาทในวงการนางงาม
อืม อืม ครับ
แล้วก็เนี่ยแหละค่ะก็คือหมอลำอินดี้ด้วยอืม
อืม
แล้วในวันนั้น
เออแต่พูดถึงว่าแต่พูดถึงว่าอันนี้ขอเสริมนิดนึงนะ
จ้ะ
บอสณวัฒน์เนี่ยเหมือนแกมีแกมีความชอบหรือว่าแกอาจจะชื่นชมวงการหมอลำอ่ะ
อืม
อันเนี้ยเราเห็นมาสักสักพักหนึ่งแล้วนะ
อืมอืม
แล้วแล้วแล้วเหมือนเป็นเวทีนางงามเวทีแรกเลยมั้ง
อืม
ที่อย่างตอนนั้นน่ะจำได้ไหมว่าทางมิสแกรนด์ไทยแลนด์น่ะ
อืม
อ่า งานใหญ่อะเนาะที่เป็นงานในรอบของใกล้ๆจะประกวดอ่าจะประกาศผลหรือว่าจะตัดสินน่ะ
อืม
แกก็ได้มีการ X กับทางระเบียบวาทศิลป์
อืม
เอาวงระเบียบวาทศิลป์ไปขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าไปขึ้นเวทีระดับแบบนางงามระดับโลกเนี่ยเอาไปมาแล้วสองสามปีแล้วนะสบาย
อืม อืม
อ่าแล้วก็จะมีจะมีการเฟ้นหานะอย่างนางงามเนี่ยก็จะมีผู้ชนะใช่ไหมอ่ารางวัลชนะเลิศแล้วก็มีผู้ชนะหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม อืม อืม
ทางมิสแกรนด์ก็จะมีผู้ชนะทางได้ฝั่งของหมอลำด้วยนะ
อืม
อ่าก็จะเฟ้นหานักร้องอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็จะไปตอนนี้ตอนนั้นก็คือเอาไปขึ้นโชว์หรือว่าเดินสายกับทางระเบียบวาทศิลป์ด้วย
อืม อืม
อืม
แล้วก็จะบอกว่า ก็มีนักร้องหลายๆคนที่เข้าไปร่วมประกวด
ครับ
นะคะไปประกวดนางงามอย่างล่าสุดก็น้องอาร์มชุติมาใช่ไหม
อ๋ออืม อืมอืม
จำได้ว่ามี มี มีหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ พี่น้องขามาลงประกวดสายนางงาม
ครับ
แล้วก็คนที่บอสชอบที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นคุณอาร์มชุติมาเนาะ เออซึ่งบอกเลยว่าคือบอสดันสุดฤทธิ์ให้เป็นมาดามชุติ
อืม ครับ
อืม
อืมอืม
แล้ววันวันนี้นะบ่าวโจ วันที่มีการคอน คอนแทคกัน แล้วก็มีการเปิดตัวเนี่ย ก็คือทั้งสามบอสไป ไปร่วมงาน แล้วมันมีโชว์ในวันนั้น ทางด้านนะคะ ของ เอ่อ ของเฮียหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นน้องออฟสุรพลเนาะ ไปร่วมแสดง
อืม
ทางด้านของอาจารย์ประจักษ์ชัยจะมีน้องลำไยไหทองคำ รวมไปถึงน้องยูกิ
อืม
พี่น้องไปทำการแสดงโชว์ในวันนั้น
อืม
พอทางด้านบอสณวัฒน์เห็นการแสดง เห็นรูปลักษณ์หน้าตานะคะ
อืม
เห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวน้องยูกิ
ครับ
ก็ได้ชมน้องยูกินะคะ ผ่าน ผ่านสื่อมวลชน สื่อข่าวทุกคนที่กำลังสัมภาษณ์บอสณวัฒน์อยู่นะตอนนั้น บอกว่าชอบเด็กคนนี้มากๆ
อืม อืม
อืม เด็กคนนี้มีแวว มีความสามารถ และชอบ movement ของนางนะคะ ก็คือตอนที่น้องไปทำการแสดงน้องใส่ชุดเดรสสีทอง
อื ม
ชุดยาวแต่น้องเต้นเหมือนใส่กระโปรงสั้นเลย คือ movement สวย แอบมีความรู้สึกคล้ายๆกับน้องอิงฟ้าวราหะ อันเนี้ยเป็นคำพูดของบอสณวัฒน์
อืม
อืม
ครับผม
ทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยก็บอกว่าเออเลิศใช่จริงๆผมก็คิดแบบนี้น้องเป็นเด็กมีของเป็นเด็กที่มีแววที่จะเฉิดฉายในวงการนี้คนหนึ่งบ่าวโจ้
อันนี้ อืม ครับผม
อืม
อ่าแล้วในตอนนี้น้องก็มีอายุใกล้ประกวดได้แล้วนะพูดถึงอ่ะ
อืม
น้องก็สิบเจ็ดแล้วน้องย่างสิบแปดอ่ะน่าจะใกล้สิบแปดแล้วแหละเขาก็รับตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปใช่ไหมในในแบบว่าในเวทีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วทีนี้พอได้รับคำชมแบบนี้
อืม อืมอืม จ้ะ อืม
แล้วบอสณวัฒน์บอสใหญ่ของมิสแกรนด์เลยนะ
อืม
ถึงขนาดเห็นแววน้องยูกิแบบนี้แสดงว่าเราคิดว่า มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ลุ้นมงเหมือนกันนะน้องยูกิเพ็ญผกาก็อยู่ที่น้องแหละพี่น้องครับว่าณตอนนี้น้องก็กำลังมีชื่อเสียงใช่ไหม
อืมอืม
กำลังมีชื่อเสียงมีทั้งงานคอนเสิร์ตเออไม่ว่าจะเป็นงานอ่าถ่ายละคร แล้วก็มีงานแบบในหลายๆทางงานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมอืมอืม
ถ้าพูดถึงว่าถ้าโอกาสมาถึงแล้วถ้าน้องแบบว่า น้องมีความใฝ่ฝันและมีความชื่นชอบที่อยากจะเป็นนางงามจริงๆ เราเชื่อว่าคำชมของบอสแบบเนี้ยพูดถึงแบบเนี้ย
อืม
ถือว่าโอกาสมาถึงน้องยูกิแล้วนะยูกิน่าจะตอนนี้น่าจะคิดแล้วนะน่าจะปรึกษากับอาจารย์ประจักษ์ชัยปรึกษากับแม่อุ้มแล้วนะว่ายังไงดีแม่อ๋อแต่พูดถึงน้องยูกิเราเคยเห็นกายกายเขาเรียกว่ากายหยาบกายเนื้อ
อืม อืม เออ
เห็นด้วยตาเปล่าอ่ะตาตาจริงเราเนี่ย
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเป็นคนที่สวยจริงๆครับพี่น้องครับ
อืม
หุ่นดีมาก
อืม
หุ่นดีแล้วก็สูง
ใช่ไหมคะ จ้ะ
สูงแล้วน้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าขายาวอ่ะ
จ้ะ
นึกออกไหม
ใช่ปะ
แล้วคือนางงามเนี่ยคนที่จะเป็นนางงามเนี่ยถ้าขายาวอ่ะขายาวกว่าช่วงตัวน่ะ
จ้ะ
ในสัดส่วนอย่างเงี้ยมันจะเดินแล้วแล้วสวย
ดูสง่าใช่ไหมบาโจ
อ่าดูสง่าใช่อืม
อืม
ก็พูดถึงนะถ้าไปถ้าแบบว่าถ้าไปทางนี้ได้ถือว่าก็ปังเหมือนกันนะน้องยูกิแต่อยู่ที่ว่าน้องก็ต้องมีมีสัญญาตรงนี้นั่นแต่เราคิดว่ามันก็ต้องมาคุยกันในเรื่องตรงนี้อะเนาะว่ายังไงเนาะ
จ้ะ
อืม
แต่จะบอกว่าบอสณวัฒน์แอบเผยแล้วนะว่าน้องกระซิบ
เหรอ
น้องมากระซิบ
อ่าฮะ
ว่าหนูใฝ่ฝันอยากจะเป็นนางงามอีกหนึ่งอย่าง
อ๋ออืมคือตอนนี้เนี่ยยูกิเพ็ญผกาเนี่ยหนึ่งแหละเคยเป็นนางเอกหมอลำที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศมาแล้ว
อืม อ่า
ณตอนนี้นะครับเธอก็เป็นนักร้องลูกทุ่งอินดี้นะครับที่อยู่ในค่ายใหญ่ที่กำลังมีชื่อเสียงอีกหนึ่งคนแล้วทางอาจารย์ประจักษ์ชัยกำลังดันแบบสุดสุดๆเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
ก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะสามตอนนี้น้องก็ได้เป็นทั้งดาราเป็นทั้งนักแสดงแล้ว
จ้ะ
ถ้าจะเป็นอีกหนึ่งอย่างจะเป็นอะไรไปพี่น้องครับก็นั่นก็คือนางงาม
เออ อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ
และถ้าเอาทุกอย่างไปเลยก็คือเท่ากับว่าสาวน้อยคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ได้ไหม
ได
ด้วยความสามารถที่รอบด้านโอ้ยสาวไอมันยากนะที่จะหาคนที่ที่มีความสามารถเพียบพร้อมไปทุกอย่าง
้ แล้วบ่าวโจ้รู้ไหม
แบบเนี้ยมันหายากแล้วก็ด้วยน้ำเสียงเสียงดีหน้าตาดีรูปร่างดีผิวพรรณดีคือ perfect อ่ะ
ใช่คำนี้เลยคำที่บอสณวัฒน์พูดเหมือนบ่าวโจ้พูดเลย
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าความสามารถของน้องจะส่งตัวน้องให้เฉิดฉายด้วยตัวน้องเอืง
อ ม ครับ
อืม
อ่ะนั่นแหละพี่น้องครับอ่ะพูดถึงพอได้ยินน้องบอกว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของน้องอีกหนึ่งอย่างเราก็ถือว่า จัดไปเนาะจัดไปเออจัดไปแต่ภาพบรรยากาศในงานวันนั้นนะครับที่อ่าเซ็นทรัลเนี่ยเนาะเราก็เห็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นแบบอีกหนึ่งอีกหนึ่งภาพเหมือนกันนะที่เราได้เห็นอ่าทางอาจารย์ประจักษ์ชัย
อืม เออ อืม อืม
ได้มีการเขาเรียกอะไรล่ะร่วมเฟรมกับน้อง
อาร์มใช่ไหม
อาร์มชุติมาพี่น้องครับเราก็รู้สึกว่ามันก็ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างแล้วเราเห็นทางอาร์มชุติมาออกมาเคลื่อนไหวด้วยนะแล้วก็เห็นทางอาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันแล้วก็ถือว่าเนี่ยตรงเนี้ยแคมเปญในวันนี้นี่ก็คืออีกหนึ่งส่วนที่เขาอยากจะให้มันเป็นออกมาเขาเรียกว่าเป็นรูปเป็นภาพที่ออกมาสวยงามก็คือว่าอยากจะให้เคลียร์กันนั่นแหละ
อืม จ้ะ
คือด้วยด้วยทางฝั่งทางฝั่งของอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยแล้วก็ทางฝั่งของบอสอ่าณวัฒน์เนี่ยคือคงไม่อยากแบบว่าแคลงอะไรกันนู่นนี่นั่นกันในเรื่องของลิขสิทธิ์เอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นข่าวในสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอมาการจะมาร่วมงานในวันนั้นน่ะเราคิดว่าเขาได้มีการแผนหรือมีการเขาเรียกว่าคิดตรงนี้ไว้อยู่แล้วว่าจะต้องได้มาคุยกันในเรื่องนี้นึกออกไหม
จ้ะ
อ่าแล้วก็มาปลดล็อกกันในเรื่องนี้ซึ่งก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำตอบที่ในเชิงบวกนั่นแหละอืม
ใช่เพราะว่าน้องอาร์มก็ได้ร้องเพลงผู้สาวขาเลาะ เพลงแจ้งเกิดของน้อง
อืม
แล้วเพลงเพลงที่น้องแต่งเนาะ
อืม
ร่วมกับพี่ลำไยนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่รู้สึกว่า
อืม ขนลุกเลยนะ
เออมันรู้สึกว่า เออก็แบบมันดีอ่ะ
อืม
ดีกว่าแบบว่ามันให้มันมีดราม่าอะไรเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ครับ
มันรู้สึกว่าโอเค มันเป็น มันเป็นเรื่องราวดีๆนั่นแหละ
อืม
อืม
อ่านั่นแหละพี่น้องครับอ่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมฝากทางอ่ะเฮียหน่อยเนาะหมอลำไอดอลนะครับแล้วก็ฝากทางอาจารย์ประจักษ์ชัยก็คือฝากค่ายไหทองคำครับแล้วก็ทางบอสณวัฒน์นะครับแล้วก็ฝากมิสแกรนด์พี่น้องครับฝากเชียร์นางงามของประเทศไทยกันด้วยครับและอีกหนึ่งอย่างคือผลักดันน้องยูกิพิปกาถ้าน้องฝันอยากจะเป็นนางงามเนี่ยเอาเลยค่ะ
อืม
เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยรอดันเต็มที่นะครับและเข้าทางอ่าเขาเรียกว่าเข้าตาบอสณวัฒน์แบบนี้มีลุ้นมาก
อืมอืม
อืม อ่ะ
อ่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตประเด็นนี้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า
ครับ
มื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ